สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดข้าวผัดเนาะค่ะ ข้าวผัดหมูค่ะ มีข้าวเนาะค่ะ เตรียมไว้ มีข้าวแล้วก็ไข่แล้วก็หัวหอมแล้วก็หมูค่ะ แล้วก็แครอทแล้วก็กระเทียมค่ะ ผัดง่ายๆค่ะ ให้เด็กน้อยกินนำเนาะค่ะ ถึงเด็กน้อยถึงแม่ล่ะค่ะ กินนำกันค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่คือวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวรอกระทะฮ้อนเนาะ กระทะฮ้อนแล้วเฮาก็มาใส่เนยกันเลยค่ะ เฮาสิบ่ผัดใส่น้ำมันเนาะค่ะ เฮาสิใส่เนยค่ะ ใส่เนย มันสิได้หอมเนาะค่ะ ง่ายๆค่ะ ข้าวผัดไข่ใส่หมูนะคะ ข้าวผัดหมูใส่ไข่ ผัดใส่เนยค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ข้าวผัดแบบบ้านๆนี่แหละค่ะ เมนูขาหมูเฮ็ดไปเมื่อวานแล้วเนาะค่ะ กินเบิดเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องไผ่เลิกเรียนมากิน กินได้ยันแลงมื้อนี้ล่ะค่ะ ที่ต่างประเทศเยอรมันนี่ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงยันแลงมื้อนี้ บัดนี้เบิดแล้วก็เฮ็ดเมนูใหม่จ้ะ หมดแล้วเราก็ทำเมนูใหม่ เพราะว่ายามเช้ากับอันยามเที่ยงนี่สิบ่เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ เฮ็ดไปให้แต่สามี ยามเที่ยงกับเจเด่นเนาะค่ะ เพราะว่าของเจ้าของนี่เฮ็ดไว้ยามแลงสิก็เลิกงาน มื้ออื่นเลิกงานมากิน มาอุ่นเวฟกินเลยนะค่ะ บ่ต้องเมื่อยแบบว่าเลิกงานมาแล้วบ่มีหยังกินแบบว่ามาเมื่อยเฮ็ดกับข้าวอีก เลิกงานมาแล้วก็กินข้าวแล้วก็พักผ่อนค่ะ อย่าไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะค่ะ บ่แม่นสิมางมเฮ็ดแต่กับข้าวเด้อพี่น้อง เฮ็ดไว้ยามแลงเนี่ย ยามนั่นเฮาแช่ตู้เย็นไว้ มันจั่งบ่เสียเวลาค่ะ ยากลูกยากเต้าเนาะค่ะ เด็กน้อยเลิกเรียนมาก็ได้กินเลย เปลี่ยนเมนูกินไปก็อยู่ต่างประเทศ หมูแหน่ ไก่แหน่ เนื้อแหน่ แกงแหน่ ผักแหน่ ไปซั่นล่ะ ใส่ไข่ค่ะ อากาศตอนยามมื้อเช้านี่ก็ฝนตก ยามเช้าฝนบ่ตกแดดออก แต่แลงมานี่ฝนตกเย็นอีกแล้วค่ะ คนไข่จักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำปลาพริกทีหลังนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยกินบ่เผ็ด น้ำปลาพริก มะนาวทีหลังค่ะ เจ้าเหลือจากกินกับขาหมูเนาะค่ะ ผัดบ่เบิดค่ะ เลาะเหลือไว้จักหน่อย มันสิกินบ่เบิด เหลือข้าวสวยไว้จักหน่อยเพื่ออยากกินแต่ข้าว บ่อยากกินข้าวผัดเนาะ ข้าวผัดหมูง่ายๆ สูตรบ้านๆ ผัดให้ข้าวมันแตกก่อนเนาะค่ะ นี่จ้ะ พอข้าวกับไข่มันแตกเข้ากันแล้ว เราก็สิใส่แครอทลงไปเลยค่ะ แครอทซอยนะคะนี่ หอมหัวใหญ่ซอย หอมขาวค่ะ ขาดไม่ได้รสดี 2 ช้อนชาค่ะ ผงชู 2 ช้อนชา น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว กะเอาค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวคืออยากเมนูใดเฮาเฮ็ดไปโลดค่ะ กะเอาตามปากเฮากิน เฮาแซ่บนี่แหละค่ะ เฮาบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ รสชาติปากเฮาได้ก็โอเคแล้วค่ะ ผัดใส่เนยมันก็สิแห้งๆ จั่งซี้เนาะค่ะ เฮ็ดรสชาติกลมกล่อมเพื่อน้ำปลาพริก กินกับแตงกวามัน สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ ก่อนกินข้าวไปโรงเรียน ผัดใส่ซีอิ๊วดำมาแซ่บแท้ ผัดอันเฮ็ดแบบบ้านๆ ใส่ซีอิ๊วดำมาแซ่บกะด้อกะเดี้ยพี่น้องเอ้ย แฮ่งบ่มีอันเงินซื้อซอสหอยนางรม ซื้อฝาเขียวซี้ซ้ำ ผัดใส่อันรสดีน้ำปลาก็คือแซ่บแท้ล่ะ ซิมก่อนค่ะ พอแล้ว รสชาติกลมกล่อม สุดท้ายค่ะ ก่อนปิดเตานะคะ หอมซอยค่ะ ใส่เบิดโลด หอมจากแปลงเฮาล่ะค่ะ หน้าหนาวก็ยังอันปลูกพอได้กินได้ใส่อยู่เด้อค่ะ ปิดเตาแล้วค่ะ นี่นะคะ ข้าวผัด ก่อนที่ไปกินเฮาก็ไปน้ำปลาพริกเนาะค่ะ น้ำปลาพริกหั่นไว้แล้วก็แตงกวา บักนาวบีบลงมานี่ เห็นได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดเนาะค่ะ สีสันเห็นเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ สีสันบ่เป็นตาแซ่บ แต่ก็พอไปได้อยู่เด้อค่ะ ข้าวผัดหมูใส่ไข่ค่ะ ผัดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุกๆ คนนี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้ำปลาพริก บีบบักนาวลงไปค่ะ ตักเป็นจานเป็นจานลงเลยนะคะ ผัดแล้วเฮาก็สิใส่จั่งซี้ไว้เนาะค่ะ ใส่อันถ้วยใส่โถใหญ่ไว้เนาะค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ยามสิกินก็ตักคนละจานคนละจานเลยค่ะ มื้ออื่นเลิกงานมาก็สิตักใส่จานอุ่นไมโครเวฟกินโลดเนาะจ้า นี่ค่ะ ข้าวผัดค่ะ นะจ้า